มัมพลอยเฌอมาลย์ใจง่าย ถูกหนุ่มโต้งชวนไปญี่ปุ่น ล่าสุดมัมพลอยเฌอมาลย์ได้โพสต์ภาพขณะแต่งชุดพร้อมกับเสื้อฮู้ดขนสีดำ พร้อมกันนี้ยังได้ใส่หมวกและใส่แว่นตา ที่ดูเท่และพรางตัวแบบสุดๆ พร้อมกับแท็ก location ที่สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต พร้อมกับระบุข้อความไว้ว่าใจง่ายใครชวนไปไหนก็ไป ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการเดินทางครั้งนี้ของมัมพลอย จะต้องไปที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างแน่นอน เพราะตอนนี้หนุ่มโต้ง ทูพี ได้ไปโปรโมทเพลงที่คอนเสิร์ตที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเรียกได้ว่าสุดมันมากๆเลยทีเดียว ใครที่เป็นคอดนตรีสายฮิปฮอปจะต้องชื่นชอบอย่างมาก ซึ่งหนุ่มโต้งเองก็ไม่ได้ไปคนเดียว แต่ไปกับแก๊งพี่อย่างวงไทเทเนียม และวงซาวไซด์อย่างเต็มวง ซึ่งงานนี้ก็ไม่พลาดที่จะมีพี่สาวของหนุ่มโต้งและหลานสาวไปที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกัน ก็ไม่แปลกที่มัมพลอยจะตามไปถึงนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เพราะจะได้เป็นการไปฮันนีมูน เอ้ย ไปเที่ยวอย่างสนุกสนานด้วยกัน สองต่อสอง จะได้เห็นโมเมนต์สุดคลั่งรักของมัมพลอยและหนุ่มโต้งมาให้ทุกคนได้เห็นนั่นเองค่ะ เพราะตอนนี้มัมพลอยเองก็พูดย้ำชัดว่าชื่นชอบที่หนุ่มโต้งคลั่งรักแบบนี้ เพราะทำให้มีความสุขและดูแลซึ่งกันและกัน จนทำให้มัมพลอยไม่อยากห่างไปไหนจากหนุ่มโต้งเลยนั่นเองค่ะ แค่คิดก็มีความสุขแล้ว ขอให้หนุ่มโต้งและมัมพลอยได้ไปคลั่งรักกันตามสถานที่ต่างๆ และอย่าลืมถ่ายภาพบรรยากาศมาให้แฟนคลับได้ดูกันด้วยนะคะ มั่นใจว่าหนุ่มโต้งและมัมพลอยจะต้องสาดโมเมนต์หวานรัวๆแน่นอน ขอขอบคุณมัมพลอยเฌอมาลย์และโต้งทูพี
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ